สวัสดีครับ และนี่คือวิดีโออธิบายรายละเอียดธุรกิจของเรา ไม่ว่าจะเป็นผลงาน prototype รายละเอียดผลงานต่างๆ แผนเสนอธุรกิจหรือแม้กระทั่ง contact ต่างๆ ที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารกับพวกเรา DogsGo ครับ และนี่คือโปสเตอร์ที่เป็น prototype ของพวกเราครับ โดยภายในโปสเตอร์จะประกอบไปด้วยรายละเอียดต่างๆ เช่น ราคาของทัวร์ จากการคำนวณต้นทุนทั้งหมดของทัวร์ที่ได้จากการสอบถามสถานที่จริง และนำมาคำนวณจนได้เป็นราคาของทัวร์ในแต่ละทัวร์ จำนวนวันของทัวร์ในแต่ละทัวร์ รวมไปถึงการแสดงรายละเอียดต่างๆของทัวร์ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ที่พัก หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็น Pet Friendly กับน้องหมา และสุดท้ายครับ คือการแสดงรายละเอียด contact ต่างๆของทัวร์ ที่ถ้าหากว่ามีลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อ contact ได้ตามที่เห็นดังนี้เลยครับ และนี่คือ BMC หรือว่า Business Model Canvas ของธุรกิจของเราครับ โดยเราจะขอยกตัวอย่าง 3 หัวข้อหลักๆ ดังนี้ครับ 1 ครับก็คือ Customer Segment หรือว่ากลุ่มลูกค้าของเรานั่นเองครับ โดยเราจะแบ่งกลุ่มลูกค้าออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มของ Dog Owner ครับ และกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มของ Private Group โดยทั้ง 2 กลุ่มจะมีรายละเอียดที่เหมือนหรือแตกต่างกันดังนี้ครับ อย่างที่ 1 ครับ คือทั้ง 2 กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มคนที่ต้องการไปเที่ยวกับสุนัขเหมือนกันครับ 2 ครับ คือทั้ง 2 กลุ่มนี้คือกลุ่มคนที่ต้องการสถานที่พัก หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็น Pet Friendly สามารถไปเที่ยวกับสุนัขได้เหมือนกันครับ 3 ครับ กลุ่มของ Dog Owner เนี่ยจะเป็นกลุ่มของคนที่ต้องการเที่ยวแบบทัวร์เหมาครับ แต่ในกลุ่มของ Private Group จะเป็นกลุ่มของคนที่ต้องการเที่ยวแบบทัวร์ส่วนตัวครับ และ 4 ครับ ราคา ในกลุ่มของ Dog Owner เนี่ยจะเป็นกลุ่มของคนที่ได้ราคาที่ถูกกว่าครับ แต่ในส่วนกลุ่มของ Private Group จะมีราคาที่สูงกว่าตามเงื่อนไขที่ได้ตกลงกันไว้ครับ และ 5 ครับ กลุ่มของ Dog Owner เนี่ยสามารถจองได้ตามโปรแกรมทัวร์หรือตามโปสเตอร์ทัวร์ทั่วไปครับ แต่ในกลุ่มของ Private Group จะต้องจองโดยคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้จัดทัวร์โดยตรงครับ หัวข้อที่ 2 คือ Channel ครับ หรือว่าช่องทางการสื่อสารกับลูกค้า และหัวข้อสุดท้ายคือ Revenue Stream ครับ หรือว่าช่องทางที่เราจะได้กำไรจากธุรกิจนี้ครับ โดยเราจะแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อหลักๆครับ 1 คือ Tour Program Cost ครับ หรือว่าค่าจัดโปรแกรมทัวร์ โดยเราจะคิดกำไร 25-30% ของโปรแกรมครับ 2 ครับ คือ Discount from Hotel หรือว่าดีลส่วนลดที่ได้จากโรงแรมจากการจองที่พักเป็นจำนวนมากครับ 3 ครับ คือสปอนเซอร์ หรือว่าค่าสปอนเซอร์ที่ได้จากการลงโฆษณากับทัวร์ของเราครับ และ 4 ครับ คือบริการพิเศษอื่นๆ อย่างเช่นการถ่ายรูป หรือว่ากิจกรรมพิเศษ เป็นต้นครับ และนี่คือช่องทางการติดต่อสื่อสารของเราครับ สุดท้ายนี้ครับ You go Dogs go คุณไปได้ น้องหมาก็ไปได้ สำหรับวันนี้พวกเรา Dogs Go ขอขอบคุณครับ